สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ จงวางใจในเรา แล้วท่านจะได้อยู่ในสวรรค์ อย่าพึ่งการกระทำตามกฎบัญญัติ เพื่อจะได้อยู่ในสวรรค์ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ห้า ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ได้บอกว่า อย่าคิดว่าเรามาเพื่อล้มล้างกฎบัญญัติ หรือคำสั่งสอนของผู้เผยพระวจนะ คำกล่าวของพระเจ้า เรามิได้มาเพื่อล้มล้างสิ่งเหล่านั้น แต่เพื่อเป็นไปตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ เราขอบอกความจริงกับท่านว่า ตราบที่สวรรค์และโลกคงอยู่ แม้แต่ตัวหนังสือเล็กสุด หรือจุดจุดหนึ่ง จะไม่ถูกตัดออกไปจากกฎบัญญัติ จนกว่าทุกสิ่งที่ถูกบันทึกไว้จะสำเร็จผล พระเยซูคริสต์ประกาศความจริงในโลกวิญญาณว่า อย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างความศักดิ์สิทธิ์เที่ยงธรรมของกฎบัญญัติ หรือให้ความสำคัญกับกฎบัญญัติน้อยลง แต่เรามาเพื่อย้ำยืนยันให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์เที่ยงธรรมของบทบัญญัติ และให้ความสำคัญที่สุดกับบทบัญญัติ คือท่านคิดว่าการรักษาบทบัญญัติให้มากที่สุดเท่าที่พยายามทำได้นั้น ก็เพียงพอแล้ว เป็นการทำให้พระเจ้าพึงพอใจแล้ว ที่จะนับท่านเป็นผู้ชอบธรรม แต่เราบอกความจริงท่านว่า ถ้าท่านพึ่งพากำลังของตนเองในการประพฤติตามกฎบัญญัติ เพื่อจะได้เป็นผู้ชอบธรรมนั้น ท่านต้องรักษาบทบัญญัติประพฤติตามทุกข้อ ทุกจุด ทุกขีด แม้ว่าจะเป็นข้อที่ท่านคิดเองว่าเล็กน้อยเท่าไหร่ ก็ต้องรักษาให้ได้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัตินั้น ถึงจะเป็นที่พอใจของพระเจ้า และรับท่านเป็นผู้ชอบธรรมได้ ซึ่งโดยความเป็นจริงนั้น ไม่มีมนุษย์คนใดที่จะสามารถทำได้เลย ไม่มีมนุษย์ผู้ใดไม่เคยทำผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว ไม่มีมนุษย์ผู้ใดไม่เคยทำบาปเลยแม้แต่ครั้งเดียว พระเจ้าส่งเรามาเพื่อช่วยและชี้ให้เห็นถึงความจริงนี้ เพื่อท่านจะได้ถ่อมใจลง ไม่พึ่งพาความชอบธรรมที่มาจากการประพฤติปฏิบัติตามกฎบัญญัติต่างๆของตน แต่กลับใจใหม่ หันมาพึ่งพาเรา วางใจในเราว่าเราเป็นผู้นั้นที่พระเจ้าทรงส่งมาช่วยท่าน เพื่อพระเจ้าจะพอใจรับและนับท่านเป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์ ผ่านทางความเชื่อในเรา นี่แหละเรียกว่าโดยพระคุณ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดได้บอกว่า ด้วยว่าทุกคนที่พึ่งการประพฤติตามกฎบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง เพราะมีบันทึกไว้ว่า ทุกคนที่ไม่ทำตามทุกข้อที่เขียนไว้ในหมวดกฎบัญญัติต่อไปเรื่อยๆ ก็ถูกแช่งสาป เป็นที่เห็นชัดแล้วว่า ต่อหน้าพระเจ้าแล้ว ไม่มีใครพ้นจากความผิดได้โดยกฎบัญญัติ เพราะว่าผู้ชอบธรรมจะมีชีวิตได้โดยความเชื่อ พระเจ้าอวยพรครับ